คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยเมื่อวานออก 34458 34458 ตัวเด่นของเรา มาในเลข3มาในเลข4มาในเลข5แต่พลาดไป เลข3มาหลักร้อย สูตรที่1มาเลข3สูตรที่2พลาดไปนะครับ สูตรที่3มาเลข4มาเลข5ถือว่าสูตรเรายังเดิน เราจะใช้สูตรเดิมในการคำนวณ เพราะเลขวิ่งเรายังมาเลข3เอามาดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันต่อ3 4 4 5 8 3 4 4 5 8สูตรของเรามาเลข3นะครับ เข้าตำแหน่งหลักร้อยเลขเด่นของเราถือว่ายังมา เราจะใช้สูตรเดิมในการคำนวณ สูตรมีอยู่ว่า100บวกหน่วยบนบวก10ล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวก3คงที่100คือเลข3หน่วยบนคือเลข4 10ล่างคือเลข5 3บวก4ได้เลข7 7บวก5ได้12ก็ใส่เลข2 2บวก3คงที่ ก็ได้เลข5เพราะฉะนั้นหวยฮานอยของเรางวดวันที่2เมษาได้เลขเด่น เลข2และเลข5นะครับ ด้านนี้เลย ฮานอย วันที่2 เมษายน 66 ฟันเด่นไปที่ เลข2และเลข5สูตรที่2จะมี เลข4เลข3สูตรที่3จะได้เลข6และเลข0แอดจะฟันสูตรแรกให้เหมือนเดิมนะครับ เลข2และเลข5จับชุด จะได้2 4 2 3 2 6 2 0 5 4 5 3 5 6 5 0 4ชุดเด่น ฟันให้4ชุดเด่น และ4ชุดรอง ตามนี้นะครับ ใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลย อ้ายเซียงสตูดิโอ ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ หวยไทยเข้า 99 ตรงๆเลยนะครับ ฟันให้2คู่หวยไทย เข้าตรงๆเลย ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย